สวัสดีครับนานาพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบการตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ก็ พามาออกหมายพญาวังเช่นเดิมครับวันนี้มาแก้มือครับ ลงตรงที่น้าดึงปลาใหญ่วันนั้นครับไปสามคันแล้วก็ ไปด้านหลังอีกสองคันครับวันนี้ไม่มีข่ายแต่มีนานาตกอยู่ต้นฉาใหญ่อยู่สองสามท่านครับ ไม่รู้เป็นไงขี่ควางไปมีตึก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 อยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับวันนี้ จะมีแต้มได้ดึงเปล่างวดที่แล้วไม่ได้ดึงนะครับ ได้แต่ปลาตะเพียนตัวนึงแล้วก็ปล่อยไปเอามีนานาได้ดึง ปลายี่สกใหญ่อยู่แต่ไม่ได้ครับ ได้ชะโดไปแต้มหนึ่งผมก็กลับก่อนแล้วครับไม่รู้ว่า นาดึงต่อหรือเปล่าไปวันนี้ไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวผูกเปนอนรอเลยครับผม <laughs> เบ็ดเสร็จก็สองโมงเช้าแล้วครับ สองโมงกว่าแล้วครับห้าคันครับ ปนกันไปทางนี้สามคันครับ อ้อมไปด้านหลังนู่น แนวตะข่ายเดิมนู่นอีก สองคันครับ นะครับเดี๋ยวลองดูครับ นี่จะมีโบบาไหมครับผม แดดดีๆครับวันนี้ไปครับ ไปดูกันครับไปดูกันครับ แล้วครับ ดึงหรือเปล่าครับดึงหรือเปล่า สายหย่อนอีกแล้วครับ ว่า สายหย่อนอีกแล้ว สองรอบแล้วครับคันนี้ คันนี้มันเงียบครับผม ไม่ได้กินเหยื่อ ตัวครับมีตัวครับ ไม่รู้ปลาอะไรอัดมาแล้วครับ ดูหรือเปล่าไม่รู้ ซัดอย่างเดียวแล้ววันนี้ เอาตรงนี้เลย น่าจะไอดู ดู ดูหรือเปล่าขาดหรือเปล่าอีกนานแล้วครับเนี่ย อุ้ยปากกาย กายนี่หว่า กายอีกแล้ว นี่นะครับสายหย่อน สองรอบแล้วครับปากกาย ปากกาย สายสวยๆโลกว่าครับ น่าจะติดนานแล้วครับ ครับปากกายครับผม จะติดน้ำแล้วครับ ปากกายครับผม อยู่ไหนนี่ เอ้าหลุดแล้วตัวนี้ ครับเวลาแปดโมงห้าสิบครับ มาแล้วครับปากกายไซส์โลกว่าหนึ่งแต้มครับ ดึงสองรอบครับสายหย่อนสายหย่อนไปตึงสายไป แล้วไป ตึงสายไว้ก็ไม่ยอมวิ่งครับ ลองลากเข้ามาอ๋อปากกายครับกินนิ่งครับ เจอสาย พี อี แปดสิบปอนด์ครับมันไม่ขาดครับ ถ้าเล็กกว่านั้นอาจขาดครับผมไป หนึ่งแต้มไม่แฮวแล้วครับวันนี้ มันหมานแล้วครับผมเปิดซิงครับชุดแรกก็หนึ่งแต้มครับไปลุ้นกันต่อครับผม กล้องไม่ค่อยติดครับผม กล้องหลายตัว <laughs> ได้ ครับตะกี้ดึงทีนึงครับกดน่าจะชะโดครับไม่อยู่ครับ ไม่เน้นปลาครับเน้นจะกดกล้องครับ <laughs> กดตัวนี้แล้ววิ่งเดินไปกดตัวนั้นปล่อยไปแล้วครับไม่อยู่ เออเน้นภาพไว้ก่อนครับ ปลาไว้ทีหลังครับ <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับยังมีอย่างน้อยก็มีแต้มนึงครับปลากายครับสิบโมงกว่าครับ เกือบห้าโมงเช้าแล้วครับ เงียบสนิทเลยครับผม ไม่มีตึกมีตักเลยครับวันนี้แต่ลมเย็นสบายครับแดดร้อนๆก็ยมเย็นสบาย เงียบเลยครับวันนี้จะโดจะเดินไม่เอาเลยครับ มีแต่จ้องกินช่วงเช้าหรือเปลี่ยนธรรมดากิน ห้าโมงเที่ยงบ่ายเดี๋ยวดูวันนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม จะกินเช้าแล้วก็หายไปเลยครับ เป็นลมพัดครับ นะตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยง ยี่สิบแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ก็คงชุดสุดท้ายแล้วครับ เงียบแล้วครับวันนี้แดดร้อนจัดแล้วครับผม นี่แดดแดดก็มีฝนโปรยลงมาเฉยแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อชุดสุดท้ายเดี๋ยวลุ้นอีกชุดหนึ่งครับตั้งแต่ได้ ชุดเหลือชุดแรกได้ประกายแต้มหนึ่ง โลกว่านี่แล้วก็เงียบเลยครับ ไม่มีติ๊กตักเลยมีแต่ปลาสร้อยตัวเล็กครับผม ยังไม่มีจะดูไม่มีอะไรชาร์จเลยครับวันนี้เงียบสนิท ทั้งสองฝั่งครับ เดี๋ยวลองลุ้นอีกชุดหนึ่งเผื่อมีฟุกครับผมไปครับไปดูผลประกอบการครับวันนี้แต้มเดียวกินครั้งเดียวแต้มเดียวเลยครับผม ปลากายครับ ครับ กายครับ แต้มเดียวตัวเดียวน่าจะโลกว่าๆครับผม มาซ้ำใหม่ครับผม ครับนานาตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง เก้านาทีครับเลขสวยเดี๋ยววันนี้ก็คงเข้านี้ครับ เงียบเลยครับสงสัยอากาศมันร้อนครับปลาไม่เล่นเลยครับเป็นตั้งแต่ชุดแรกครับ ตอนประมาณแปดโมงเช้าครับแต้มเดียวชุดเดียว ปลาตองกายครับ ประมาณโลกว่าแต้มเดียวแล้วก็ไม่มีกินอีกเลยครับวันนี้มีแต่ปลาสร้อยปลาอะไรติดขึ้นมาครับ ปลาชะดงชะโดเลยไม่มีชาร์จเลยน่าจะอากาศร้อนช่วงนี้อากาศร้อนจัดครับ ช่วงช่วงที่ฝนตกชุกช่วงก่อนหน้านั้น ปลาจะกินประมาณห้าโมงเที่ยงแล้วก็บ่ายช่วงนี้เป็นว่ามากินเช้า หลังจากสายๆมาไม่เอาเลยครับนิ่งกิ๊กเลยครับน่าจะมันร้อนนะครับผมน้ำมันตื้นด้วย เป็นไงเดี๋ยวไว้มาซ้ำใหม่ครับผมตัวนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกัน มาแก้มือใหม่ครับผมสวัสดีครับ